สวัสดีพี่น้องโคราชทุกท่านนะคะ ก่อนที่เพลงจะขึ้นขอให้หญิงลีได้ขึ้นก่อนกันแล้วกันสบายดีค่ะสบายดีสวัสดีอีกรอบค่ะ
เสียงปรบมือให้กับพี่หญิงลีหน่อยครับ
สวัสดีน้องตุ้มหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณอาแสนรักเมืองโคราชนะคะ สวัสดีคุณอาสุภลักษณ์นะคะสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ
พี่น้องที่อยู่ด้านนอกอยากเข้ามานั่งด้านในเชิญได้นะฮะ
พี่น้อง
ไม่ว่านะครับเชิญมานั่งด้านในได้นะครับ
อยู่ด้านนอก หอมมากค่ะกับข้าวหอมหลายจ้ะ
ครับ หอมเนาะ
ค่ะ
วันนี้พี่หญิงลีเดินทางมาจากรีสอร์ทที่บุรีรัมย์
ใช่มาจากรีสอร์ทที่บุรีรัมย์นะคะวันนี้ก็ได้เห็นความเติบโตของน้องๆทุกคนดีใจมากแล้วก็อบอุ่น
ครับ ครับ
วันนี้เป็นวันไหว้ครูครั้งที่1ใช่ไหมคะ
ครั้งที่หนึ่งครับพี่หญิง
ก็เป็นวันที่ดีนะคะโอกาสดีๆสำหรับพี่น้องชาวโคราชนะคะ ถ้าเป็นปีต่อๆไปก็คงจะดีดีเหมือนกันถูกไหมคะ
ปีนี้ก็ดีปีหน้าก็จะต้องดียิ่งขึ้น
ดียิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ ดียิ่งขึ้นนะฮะ
ก็หวังว่าจะได้มาร่วมงานในปีต่อๆไปด้วยเพราะว่า ปีนี้มาไม่ทันช่วงพิธีการช่วงเช้าแต่ก็ยัง อยากจะมาในช่วงเย็นที่เป็นช่วงบันเทิงนะคะ
ครับ
วันนี้หญิงลีก็ มาเล่าเรื่องราวความเป็นไปความเป็นมาผ่านเสียงเพลงก็แล้วกันว่า ในช่วงประมาณ20 ปีก็แล้วกันที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ใช้คำว่าเกือบ20 ปี15 ปี
ครับ
นะคะก่อนที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะก็ มาอยู่กับวงหนึ่งนครคุณอาแสนรักคุณอาสุภลักษณ์นะคะแล้วก็พี่น้องโคราชค่อนข้างที่จะ ถือว่าเป็นเด็กโคราชเลยเป็นลูกหลานเมืองโคราชนะคะ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปถ่ายรูป
ค่ะ แล้วก็ มีโอกาสเดินทาง10 ปีในช่วงเวลาที่ ฮารุโหดแล้วก็สมบุกสมบันมากๆนะคะก็เลยอยากจะขอบคุณแฟนๆโคราชพี่น้องโคราชพ่อแม่ทุกคน
ครับ
นะคะที่เป็นกำลังใจให้หญิงตลอดมาบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้หญิงลีแล้วก็เป็นบทเพลงที่เปลี่ยนชีวิตหญิงลีนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่รักและก็ให้เกียรติหญิงลีค่ะขอเชิญแลกเบอร์โทรพิเศษสำหรับคนที่รักกันและร้องเพลงนี้ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคนและเสียงปรบมือค่ะมายังไหนดีคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เบอร์หนึ่งผ่านจะหมดจ้ะ
อันนี้รอเพลงอยู่นะคะ พูดรอเพลงประมาณชั่วโมงนึง <laughs> อ่ะวันนี้มี คุณพ่ออีกท่านหนึ่งก็คือณโรมนะคะวงกิ่งแก้วโคราชดังมากๆอีกหนึ่งวงแล้วก็วงมะละกอเพื่อนสาวนะคะแล้วก็มีศิลปินดังวงมหาหิง นะคะเมื่อกี้เล่นไปคือวงอะไรนะคะ
NP Band
NP Band นะคะเก่งทุกคนเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ มะละกอแบนด์มะละกอนี่คือของ
ของพี่พลพี่เหมียว
พี่เหมียว
พี่มะเหมียวกับพี่พล
พี่มะเหมียวนะคะ
ใช่
พี่มะเหมียวคะ พี่มะเหมี่ยวมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นเยอะไหมคะ
ผอมลงไม่รู้อะไร
แต่ว่าน้องตุ้มหนึ่ง หุ่นดีขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
หุ่นดีขึ้นนะคะ
25 โลครับ
25 โลนี่คือลดลงใช่ไหมคะ
เพิ่มขึ้นอะไรครับพี่ลดครับลด
พี่ไม่มี อยู่บนเวทีอ่ะเต้นด้วยกัน
ได้ได้ได้
อ่ะบทเพลงนี้ค่ะเป็นเพลง แจ้งเกิดหญิงลีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังแรงใจค่ะ คนไหนสวยหน้าตาดีค่ะเต้นกับหญิงลีได้เลย ก็ดีบอกแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน ใจมันฝากไปก็มันไม่มีหัวหน้า สวยค่ะก็เลยแค่บอกฉันโทรมาขอต้องแลกเบอร์ดูใช่ไหม ฉันโทรมาขอเบอร์โทรของเธอและเอ่ยอยากบอกจังเลยที่ตอนนี้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอเฮ้แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า อ่ะมาละกาว่าไงเฮ้ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนละเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ใจคนคนเดียวอาจจะร้อยเส้นก็มันไม่ดีใช่ไป รักแรกของฉันไม่รู้ไม่ดีเมื่อไร เอาใส่ลงใจยังมีไว้ตอนแรกเองอาสาวราชมาเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอเฮ้ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า มาอ่ะเต้นกันเลย ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนละเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร วันนี้ใครเมาบ้างคะวันนี้ใครเมาแล้วบ้างคะ ทุกคนเมาบ้าง มีความสุขหลายๆนะจ๊ะ อามาเฮ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้ ใครกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนละเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงต่อสาย รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกรอ อ่ะเสิร์ฟกันเลยเฮ้ใครละกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจแน่นแน่น ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนละเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแค่เบอร์โทร โอ้ ย ชูมือชูมือ สาวโคราชส่งเสียงดังๆโอ้โห ตามมาจากหนองบัวลำพูเลยเหรอคะ
โอ้โหสุดยอด
โอเค อันนี้ใจมากน่ารักอันนี้ ลูกชายน้องหวันเหรอคะโอ้ยวันนี้พี่กุ๊กตัวกลมอารมณ์ดี ก็ยังอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งกลับนะจ๊ะ อ่ะ เพลงแรกที่สร้างชื่อเสียงให้พี่หญิงลีก็คือเพลงชื่อเพลงว่าเมื่อกี้ชื่อเพลง
ขอเธอแลกเบอร์ใจ ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ไม่ใช่
ถูกแล้ว
ขอใจเธอแลกปลาทู
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้ว ขอใจเธอ
แลกเบอร์โทร
เอา นะ10 ปีที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นบทเพลงที่ เดินทางเยอะมากคอนเสิร์ตเยอะมาก
ถูกต้อง
และผ่านมาถึง10 ปีมีอีกหนึ่งเพลงแจ้งเกิดที่หลายคนบอกว่าเพลงบ้าอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
คิดซีคิดซีเพลงบ้าอะไรวะ
คิดซิคิดซิไฮโลคาเฟ่มีขายนะครับไฮโลคาเฟ่ยังไงก็ฝากร้านกาแฟไว้ด้วย
ไฮโลคาเฟ่ อ่ะงั้นเต้นกันเลยกันแล้วกันนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ
ป่ะ ลุย
คนที่อกหัก เขาเรียกว่าความรักทำให้เราตาบอด เราจะกินอะไรให้หาย ให้ตาสว่างดีกาแฟอ่ะเปิดซาวมาเลยค่ะเต้นไปเลย สายเอว แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดฮอด มันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทางอะไรอะไรไหมให้ตื่น โอ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีนเซ็กซี่มากค่ะ ใช่ไหมยังไงยังไงดีคิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะมอคคาซุปเปอริสอย่าคิดนานหรือปลาท่องโกบะสองบาทเฮ้ยลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน โย่โย่ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ตีกลองไปเลยค่ะตีได้ตีได้ มา เรื่องหัวใจก็ยังเอาตัวไม่รอด เคยติดเคยตัดวัยรุ่นมันตายตลอดเฮ้เฮ้ยังคิดถึงเธอยังคิดถึงหอยอ้อมกอด ฉันต้องการให้เธอจดจำเรื่องเราเก่าให้มีสองเราคู่เคียงข้างกันเหมือนวันก่อน ไม่หลับไม่นอนเพราะใจนั้นได้เป็นเธอฟรี แต่ว่าร่างกายต้องการคาเฟอีนมากคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้าสวย อะไรดีนะมอคคาซุปเปอริสอย่าคิดนานหรือปลาท่องโกปักสองบาทเฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน โย่โย่ ร่างกายต้องการคาเฟอีน อ่ะ สายสาย นมกาแฟกับพี่ทางไปดอกโยมกาแฟมันขมมากินนมนะจ๊ะ สาวแม่ครัวคนสวยสาวแม่ครัววันนี้ ปรุงอาหารอย่างเดียวหรือว่าปรุงกาแฟด้วยคะ น้องบัวลำพูอ่ะแค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดฮอด มันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทางอะไรอะไรไหมให้ตื่น โอ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน มาใช่ไหมยังไงยังไงดีคิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าซุปเปอร์ดิบอย่าคิดนานหรือปลาท่องโกปากซอยบ้า เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน โย่โย่ ร่างกายต้องการคาเฟอีน มา คุณหมอคะ คุณหมอ สวยมาก หน้าเวทีวันนี้ใครเป็นผู้หญิงล้านลาบ้างใส่เอวยกมือ ยาวเลย สาวโคราชล้านลาสาวโคราชล้านลา เด้งกันบ้างเฮ้เฮ้ เมาหรือยังคะ สวย อยู่คนเดียวแล้วเปลี่ยวหัวใจคิดกันว่าจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีมาไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนอาจอยจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่ากลัว เล่นหัวก่อนอย่างอนและขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ เอาเบอร์อะไรบ้างคะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงแต่งงาน ฉันไม่ชอบคนขี้เหงาฉันชอบดื่มชอบเมาด้วยใจเริงรา เป็นบางและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงล้านลา ถึงเธอจะสวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพาเต้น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  ไอไปกินละสวรรค์ เต้นให้ฮักขอเบอร์พี่นี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครกันแน่ละมาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนต้องขอพี่ไปแล้วนะ ขอหนึ่งวันไปไหม ให้ฉันลันลา เอาใส่เอวค่ะใส่เอว ใครก็ว่าพี่เจ้าชู้ใครก็ว่าพี่เจ้าชู้ แต่ที่พี่ไม่รู้หนูก็เจ้าชู้เหมือนกันนะคะ และแล้วเอ้า เอาเดี๋ยวลดเสียงมอนิเตอร์ดนตรี มอนิเตอร์ดนตรีลดลงนิดนึงค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิง ลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเรือรา เปลี่ยนกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงล้านลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา ให้ไปถึงสวรรค์ เป็นให้หาน้องราตรีนี้หน้าเวทีละถึงใครทิ้งกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนต้องถอยไปแล้วกันขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเรือรา เปลี่ยนกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงล้านลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา ให้ไปถึงสวรรค์ ไปขึ้นสวรรค์ เห็นไหมคะ โอ้โห